โชว์แตกฟอง
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็ยังเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพความงามและการลดหุ่นค่ะ แต่วันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่อยากจะมีรูปร่างดีสวยแล้วก็ดั่งใจเลยนะคะ คือแบบว่าทานปุ๊บแล้วผอมดั่งใจเลยต้องคุยกับคุณคนนี้เลยค่ะ ขอต้อนรับคุณเซียสารินีนะคะ ผู้ใช้จริงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอน้องเซียแล้วก็เอองงๆว่าน้องเซียมีปัญหาเรื่องรูปร่างอะไรเหรอ ก็เห็นผอมด
มีค่ะ
ี
มีคือณปัจจุบันเนี้ยปกติแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
happy มากแต่ว่าก่อนหน้านี้สี่เดือนเนี่ยไม่
ค่ะ
happy ค่ะต้องบอกว่า
โอ้สี่เดือนเองเหรอ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าชีวิตพังพินาศเลยพังพินาศตรงที่ว่าจากที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะจะมีน้ำหนักมากกว่านี้สิบกิโลกรัม
อืม สี่เดือนลดไปสิบกิโลกรัมอืมอืม
ลดไปสิบกิโลกรัมคือสิบอันนี้คือภาพที่ก่อนหน้าที่จะมารู้จักกับ
โอ้
เอส พี Fiber
ค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันออกหมดเลยแขนหน้าอกสะโพกขาหน้าคางเหนียงคือเป็นเป็นสัดส่วนที่ผู้หญิงทุกคนไม่อยากให้มี
เออ เออ ผู้หญิงนี่ไม่รู้เป็นอะไรเวลาอ้วนเนี่ยมันจะไปออกแขนเนาะ
ใช่ค่ะออกแขนออกเหนียงออกปีกใส่ชุดอะไรก็ไม่สวย
อืม เออ ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยคือเครียดมากเสียเครียดมากจริงๆจนถึงขั้นว่าเอ่อเสียต้องเดินเข้าสถาบันเสริมความงาม
อ่า ค่ะ
ไปเสียเงินกับการ
ใช้เครื่อง
อบตัวใช้เครื่องไปนวดไปใช้ความร้อนไปฉีดให้มันขีแบบแล้วมันก็มีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายคือทั้งเขียวทั้งทั้งแพ้
อืม เออเออ เออเออ
ทั้งเสียเงินเยอะคือถ้ารวมๆแล้วเนี่ยเสียหมดเงินไปหลายแสนบาทถ้ารวมๆแล้วมันในในระยะปีกว่าที่ผ่านมาที่ที่ลองผิดลองถูกมาทุกอย่างเลย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
รวมไปถึงยาลดความอ้วนคือลองทุกอย่างเลยค่ะพี่ปุ้ยต้อง
เออเออแต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่เหมาะกับเรา
ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างบางตัวก็ทำไปก็เท่านั้นเสียเงินเปล่าบางตัวก็กลับมาอ้วนมากกว่าเดิม
อืม อืม ค่ะ
คือทำทุกวิธีแล้วจนตอนแรกเนี่ยเกือบท้อแท้แล้วแต่ทีนี้เนี่ยมาเห็นพี่สาวคนหนึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นดาราสาวในวงการบันเทิง
ค่ะค่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเซียเลยคือคือพี่ติ๊กกัญญารัตน์เนี่ยตั้งแต่เข้าวงการเนี่ยพี่ติ๊กเป็นคนรูปร่างหน้าสวยแต่โครงสร้างค่อนข้างที่จะใหญ่
อ๋อ ใช่ ใหญ่
คือเหมือนกับว่าเป็นกรรมพันธุ์หรือว่าพันธุกรรมของพี่ติ๊กถูกไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยพอมานามะณมาปัจจุบันเนี่ยพี่ติ๊กลงไปยี่สิบกิโลกรัม
เออเออ อืมอืมอืม
ภายในสองเดือน
พี่จำได้เมื่อประมาณปีสองปีก่อนเนี่ยเขายังดูตัวโห
ค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่คือรูปร่างตอนนี้เหรอ
ใช่ปัจจุบันใช่ค่ะ
อืม
เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าโหวิธีธรรมชาติแบบนี้สามารถทำให้คนที่มีโครงสร้างใหญ่ตั้งแต่แรกเนี่ย
ค่ะ
ลงมายี่สิบกิโลกรัมเซก็เลยโอเคเซลองเชื่อก็ลองลองมาทานดู
เดี๋ยวนี้รูปร่างสวยขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ภายในสองเดือนเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือถ้าใครตามอินสตาแกรมพี่ติ๊กอยู่เนี่ยจะเห็นว่าพี่ติ๊กโพสต์ตลอดเวลาว่าก่อนที่จะจัดมื้อหนักมื้อเต็มก่อนที่พี่ติ๊กจะทำรายการพาพาพากินพาเที่ยวด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือใครที่ตามอินสตาแกรมอยู่จะเห็นว่าพี่ติ๊กใช้จริงๆเซียก็เลยลองลองทานดูบ้างปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำหนักลงโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเนี่ยสิบกิโลกรัม
เออ อืม อือหือ
คือคือพอคนทักเสื้อผ้าที่เคยใส่ไม่ได้เราก็มาเคยใส่ได้คือมันเหมือนความมั่นใจมันกลับมา
อืม อืม
บุคลิกภาพกลับมา
ค่ะ
งานที่เคยน้อยลงก็มีมากขึ้นความรักความมีเสน่ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าๆ ใช่ เพราะมันเป็นเรื่องของแบบว่าภาพลักษณ์เออภาพลักษณ์
ใช่ค่ะคือพฤติกรรมเหมือนเดิมทุกอย่างหมายความว่าเซียไม่ไม่ได้ลดแป้งไม่ได้อดอาหาร
ค่ะ อืม เหรอ
ไม่ได้ออกกำลังกายหนักแต่
ไม่ได้มีตัวช่วยอื่นเลย
ไม่มีเลยเพียงแค่ทาน เอส พี Fiber วันละหนึ่งเม็ดก่อนมื้อ
วันละหนึ่งเม็ด
ก่อนมื้ออาหารมื้อเย็นค่ะพี่ปุ้ย
เท่านั้นเหรอคะ
เท่านั้นเลยคือน้ำหนักลงมาสิบกิโลกรัมซึ่งต้องบอกว่าหลักการทำงานของ
อืม
เอส พี Fiber เนี่ยจริงๆส่วนประกอบมีสามตัวค่ะพี่ปุ้ยคือหนึ่งตัวเนี่ยคือเป็นใยอาหารจากต้นกัว
ค่ะค่ะ อืม อ๋อ
ต้นกัวอันนี้มันเป็นมันเป็นใยอาหารจากประเทศอินเดีย
ค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะคือหนึ่งกิโลเนี่ยหนึ่งแสนบาท
อืม โอ้โฮ
ค่อนข้างมีราคาที่สูงแต่ว่า
เมล็ดต้นกัวกิโลละหนึ่งแสนบาทนำเข้าจากประเทศอินเดียนะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเราไปจดลิขสิทธิ์มาเนี่ยเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทย
ค่ะ
ที่จะมีต้นกัวอยู่ในอาหารเสริมสำหรับการดูแลรูปร่าง
เออ
แต่ว่าต้นกัวเนี้ยคุณสมบัติคือเขาจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยกลับมาเป็นปกติคือหมายความว่าคนที่ท้องผูกสามสี่
อืมๆ ค่ะ
วันถ่ายทีนึงอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ทานตัวเนี้ยระบบขับถ่ายจะกลับมาดีคือตื่นเช้าแล้วถ่ายทุกวันแต่ว่ามันไม่ใช่ยาถ่ายแต่ว่ามันเป็นเหมือนใยอาหารคือเหมือนเป็นเหมือนผักผลไม้ที่เขาสกัดออกมาในรูปแบบเม็ดนั่นเอง
อืม ค่ะ ถ้าเป็นใยอาหารก็จะทำให้เราอิ่มเร็ว
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นพวกผักผลไม้ด้วยอืม
ใช่ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ไอ้ตัวต้นกัวเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยที่มันดีมากๆที่เราต้องยอมหนึ่งกิโลหนึ่งแสนบาทเนี่ยก็คือว่าเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไปดักจับไอ้พวกจะไปเกาะไอ้พวกไขมันที่มันออกยากๆอะค่ะ
ค่ะ เออๆ
เช่นเช่นเซลลูไลท์
ค่ะ
พุงกะทิหน้าท้องเปียกเออปีก
เออๆ เออ
เอ่อเหนียงต่างๆที่มันเป็นไขมันเลวเนี่ยนะคะจะไปเกาะแล้วก็ค่อยๆเอาออกจากร่างกายของเราเนี่ยทางอุจจาระ
อืม อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วก็จะช่วยดีท็อกลำไส้ด้วย
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยถ้าเรามีการดีท็อกลำไส้ที่ดีลำไส้สะอาดเนี่ยเราจะทานวิตามินอะไรก็แล้วแต่
อืม
ทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่
อืมๆ
ทานอะไรก็แล้วแต่ที่มันบำรุงร่างกายเนี่ยร่างกายก็จะสามารถดูดซึมได้เต็มที่
ดูดซึมได้ดีเออ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นกัวเนี่ยคือนอกเหนือจากจะเอาไขมันเลวออกดีท็อกลำไส้
ค่ะ
ปรับระบบขับถ่าย
ค่ะ
ยังลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดด้วย
ทำได้หลายอย่างมากอืม
ใช่ค่ะก็คือทุกเพศทุกวัยทานได้ผู้ใหญ่คนชราเด็กก็ยังทานได้
คนที่มีความดันสูงโรคหัวใจ
ทานได้ ยิ่งดีเลยค่ะเบาหวานเพราะว่าตัวนี้เขาจะไปลดลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดด้วยคืออันนี้คือคุณสมบัติของต้นกัว
อืม อ๋อ ค่ะ
แต่นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีบุกจากญี่ปุ่น
ค่ะ
คือบุกทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นนะคะแต่ว่าบุกจากญี่ปุ่นเนี่ยให้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นว่าพี่ติ๊กลงไปยี่สิบโล
อืม ค่ะ ค่ะ
เซียลงมาสิบโลแล้วก็จะมีอีกหลากหลายคนค่ะพี่ปุ้ยที่ลงเป็นสิบ
ค่ะ
สิบโลก็มีคือมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยคุณผู้ชมสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
ทำไมลงเป็นสิบโลถึงไม่โทรมก็เพราะว่าบุกจากตัวนี้ค่ะให้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่ด้วย
อืม อ๋อก็คือไม่ได้ขาดสารอาหาร
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าไฟเบอร์ที่ได้จากต้นกัวก็เป็นเรื่องของเอ่อพืชพันธุ์ธรรมชาติด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้น้องเลยบอกว่าพี่ติ๊กหรือตัวน้องเซียเองเนี่ยผอมด้วยธรรมชาติอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ไม่ไม่ได้ใน เอส พี Fiber เนี่ยไม่ได้มีส่วนผสมของสารเคมีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทานไปแล้วจะไม่มีอาการเบลอปากแห้งมึนหัว
อืม ค่ะ ค่ะ เออ
หรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆนอนไม่หลับตาคล้ำเพราะว่ายาบางตัวเนี่ยเขาจะผสมตัวกดประสาททำให้เราไม่ต้องหิวไม่ต้องไม่ต้องรับประทานแต่ไม่มีเลยค่ะเป็นธรรมชาติทั้งหมดตัวสุดท้ายก็เป็น
อ๋ออืมๆ แต่อันนี้ไม่มี ค่ะ ค่ะ
psyllium husk
ค่ะ
psyllium husk ช่วย burn ช่วยบล็อกไขมันใหม่ที่กำลังจะเข้ามาคือทั้งสามตัว
อืม
กัวบุกไซเลมฮัท
ค่ะ
เป็นใยอาหารหมดเลยค่ะแต่สกัดออกมาในรูปแบบเม็ดแล้วเอามารวมกันอยู่ในเม็ดเดียวของ
อ๋อดี
เอส พี Fiber
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดีเพราะว่าทั้งสามตัวเป็นใยอาหารที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายหมดเลย
อืม แล้วก็ทานน้อยด้วย เพราะว่าอิ่มเร็วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าทริคนิดนึงสำหรับคนที่ วันนี้สนใจที่จะใช้วิธีธรรมชาติเนี่ยในการดูแลรูปร่างก็คือวันละหนึ่งเม็ดเนี่ยให้ดื่มน้ำตามเยอะๆคือก่อนที่จะทานอาหารเนี่ยทาน
ค่ะ อืม
เอส พี Fiber หนึ่งเม็ดแล้วดื่มน้ำตามเนี่ยหนึ่งแก้วอย่างต่ำ
ค่ะ แล้วมันต้องทานก่อนอาหารกี่นาทีหรือยังไง
สิบนาทีค่ะ
สิบ นาทีอ๋อ
สิบนาทีเป็นต้นไปจะยิ่งดี
เพื่อให้มันขึ้นไปแบบว่าพองฟูก่อน เพราะว่ามันมีเรื่องของใยอาหารด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาคุณจะรู้สึกว่าขับถ่ายเนี่ยมันจะโล่งตัวไปหมดเลยแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ขับถ่ายแบบทั้งวันแบบไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เออ ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้พยายามที่จะเอาน้ำออกจากร่างกายไม่ใช่
ไม่ใช่เลยค่ะ
เป็นการขับถ่ายแบบขับถ่ายจริง ๆ ทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานดีค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเสียเชื่อว่าคนที่ลองทานเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า feeling ของการขับถ่ายมันเหมือนกับว่าเราทานผักผลไม้เยอะมันไม่ได้มันไม่ได้ท้องเสียเป็นน้ำออกมาค่ะ
อืม โอเค อืมดี ๆ นะ
ค่ะเป็นเหมือนมีกากใยเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ใครที่สนใจวิธีธรรมชาติแบบตัวเองหรือว่าแบบพี่ติ๊กนะคะก็สามารถที่จะโทรมาสั่งได้โปรโมชั่นสุดพิเศษคือจากปกติสี่กล่องเกือบ
ค่ะ
สี่พัน บาทค่ะ
อืม
วันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
สี่ กล่องใช่ไหมคะ?
สี่เดือนด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็เท่ากับว่าตกเดือนละไม่ถึงห้าร้อยบาท
เออ
ถ้าเฉลี่ยเป็นวันเนี่ยก็ตกวันละสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเอง
ไม่แพงเลยเนาะอืม
ไม่แพงค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เสียเสียใช้วิธีไปนวดไปตบไปตีมัน
เออ ๆ
เราเราเสียเงินไปหลายแสนบาทมากรวมไปถึงวันนี้เสียก็ใช้เงินไปกับการทำลายตัวเองด้วยเช่นการทานกาแฟ
ค่ะ ๆ อืม
กาแฟแก้วนึงก็แก้วละร้อยกว่าบาทแล้วหรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำร้ายตัวเองเนี่ยเสียเชื่อว่ามันเกินวันละสิบเจ็ดบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินแค่สิบเจ็ดบาทเสียเชื่อว่า
อืม ๆ อืมใช่ ค่ะ
เอามาดูแลตัวเองดูแลบุคลิกภาพตัวเองเสียว่ามันน่ามันน่าจะลองดูคุ้มค่าค่ะ
เห็นมีของแถมด้วยนี่
ใช่แล้วค่ะคือวันนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเนี่ยให้สิบเก้าสาย
ค่ะ
แต่ว่าสิบเก้าสายเนี่ยจะมีสบู่กลูต้าทูมาลีนมอบให้อีกหนึ่งก้อน
เออ
ก้อนนี้เอาไว้ล้างหน้าค่ะ
อ๋อ ใช้ล้างหน้าได้เหรอคะ?
ใช่ค่ะทำให้หน้ากระจ่างใส
อืม
ขาวใสไร้จุดด่างดำนะคะก็ใครที่สนใจนะคะเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหรือว่า
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 นะคะ
ค่ะ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็วันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะฉลองครบรอบสิบปีของหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดก็คือวันนี้ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจค่ะพี่ปุ้ยโทรเข้ามา
อืม
ซื้อ หนึ่งหมื่น
ค่ะ
จะลุ้นรับบ้านหนึ่งหลัง
โอ้โฮ
แจกบ้านหนึ่งหลังแต่ถ้าวันนี้เนี่ยโทรเข้ามาซื้อไม่ถึง
อืม
หนึ่งหมื่น คุณก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลกว่าสามล้านบาทก็จะมีทั้ง
ค่ะ โอ้โฮ
iPod iPad เครื่องใช้ไฟฟ้า รถจักรยานยนต์เค คือรวมแล้วเนี่ยกว่า สาม ล้านบาท
อ่า
ค่ะ ก็รีบโทรมาได้นะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
โทรกันเข้ามาเลย นะคะ
หรือว่า ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแคมเปญของปีที่แล้ว เราแจกรถยนต์ Honda Amaze ค่ะ สองคัน
อืมอืม
ซึ่งหนึ่ง หนึ่งในสองนั้นเนี่ย ก็ผู้โชคดีเป็นคนที่โทรเข้ามาสั่ง เอส พี Fiber ด้วย
ค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะก็ถือว่าสิบปีของหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเขาด้วยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มั่นใจและก็เชื่อใจได้วันนี้ขอบคุณน้องเซียมากๆน้องเซียสารินีมาร่วมรายการกับเรานะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะโชว์แตกฟองหมดเวลาแล้วค่ะเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะสิบโมงเช้าสี่โมงเย็นแล้วก็หนึ่งทุ่มทางช่องสองที่เลขสองวันนี้เราสองคนพี่ปุ้ยกับน้องเซียลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะพี่ปุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โชว์แตกฟอง